วันนี้เราจะกินผัดหน่อไม้ หน่อไม้ใส่หมูเนาะ ผัดหน่อไม้ใส่หมูกันนะคะ มื้อนี้มาตักราดเลยเนาะ ไม่ตักราดตักวางข้างๆ เดี๋ยวเราแถมไข่ดาวหนึ่งฟองสองฟองเนาะ ไข่ดาวอุ้ยรูปหัวใจด้วย <laughs> ไข่ดาวมองยังไงเป็นรูปหัวใจ ก็ก็มองให้เป็นรูปหัวใจอ่ะเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปกินข้าวด้วยกันเลยนะคะ วันนี้เป็นข้าว ไข่ดาว อืม โอเค ไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ โมนาพาแซ่บไปโมนาค่ะ วันนี้โมนาจะพากินข้าว ข้าวกับข้าวผัด เอ่อพริกแกงหน่อไม้ดองเนาะ ข้าวผัดพริกแกงหน่อไม้ดองก็มีหน่อไม้ดองแล้วก็มีหมูหมูบดเนาะ แล้วก็มีไข่ดาว ไข่ดาวสองฟองค่ะ วันนี้กินไข่ดาวสองฟองเนาะ วันนี้มีวันนี้มีความพร้อมมากกว่าเก่า มีน้ำมาไว้กินด้วย เมื่อวานไม่มีความพร้อม ดีใจ ไม่ใช่ดีใจ จะดีใจดีไหม ก็เหมือนจะดีใจนะ นะ มากินด้วยกันเลย ไม่รีรอเนาะ ไม่ ไม่ ไม่เขาเรียกว่าอะไร ไม่พูดเยอะ กินเลย เพราะว่าเวลามันสามทุ่มครึ่งแล้วเนี่ย สามทุ่มครึ่งแล้ว สามทุ่มครึ่งแล้ว รีบกิน กินเสร็จ กินเสร็จก็จะสี่ทุ่มก็จะอาบน้ำไหนจะทำความสะอาดครัวเมื่อกี้ทำกับข้าว เนาะ กินไปพูดไปเนาะ มากินด้วยกันค่ะ โมนาไม่ใส่พริกเยอะเนาะเพราะว่าเผ็ด เหมือนเดิมนั่งกินหลังบ้านค่ะ อากาศดี เป็นอาหารจานเดียว กินคนเดียว ก็เลยทำจานเดียว แต่คือทำทำไว้ในกล่องผัดน่ะ ทำไว้ในกล่องนะ แต่แบ่งมากิน อุ่นกับแล้วก็แบ่ง บางวันก็จะพากินข้าวนะ แต่บางวันก็จะพากินอย่างอื่นนะ อาจจะไม่พากินข้าวทุกวันนะคะ ขอโทษเนาะกินไปพูดไปก็ขอโทษนะคะ <laughs> หนึ่งจาน ไข่ดาว อืมไข่เป็นมะตูมดีอะ โมนากินข้าวคำใหญ่ อืม เหมือนจะบอกว่าอากาศดีแต่ตอนนี้ พอลมวิววิวมากก็ อากาศเย็นๆอยู่นะ โมเลอร์เสียงดังอยู่ในบ้าน อืมอืมอ่ะแมลงบินตก โอ้ไม่ได้ตั้งใจเด้ออืม แมลงบินตก โอ้ ไข่ดาวไปลูกนึงเหมือนจะอิ่มเลย <laughs> แต่ตักมาแล้วต้องกินให้หมด ตักมาแล้วต้องกินให้หมดเนาะ <laughs> อุ๊ยอุ๊ย ผัดพริกแกงหน่อไม้ หน่อไม้ดอง พอมีพลังก็จะเป็นอะไรที่กินเยอะแล้วนะเนี่ย กินเก่ง สู้ๆ โอ้เยอะเหมือนกัน หมดจานแล้ว อยู่ง่ายกินแค่พออิ่ม ไม่ให้ปวดท้องไม่ให้อะไรเนาะ แต่ก็ครั้งหน้าก็คงจะตักมาให้น้อยกว่านี้หน่อย เพราะว่านี่ตักมาเยอะแล้วเมื่อกี้กินค่อนข้างเหมือนจะฝืนเนาะ โอเคค่ะ ถ้ายังไงโมนาก็ขอ ขอฝาก เป็นกำลังใจให้โมนาพาแซ่บ by โมนาด้วยเนาะ คนไทยในต่างแดนหาอยู่หากินค่ะ เนาะ ขอเป็นกำลังใจ และขอกำลังใจ ขอบคุณค่ะ